ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอโทษนะคะมีเด็กชายที่เขาใช้ชื่อว่ามาม่าชาแนล อยู่ที่บ้านไหมคะพอดีเขาน้องก็ได้รางวัลรองเท้าสตั๊ดนะคะคงใช่
โอ้
งั้นเดี๋ยวจะส่งไปให้เขาเลยนะคะเนาะ
จ้า จ้าจ้าโอ้คือดีแท้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมาก จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
จ้าจ้า
ส่งของให้พี่ๆที่ได้รางวัล แล้วแม่ก็รอไปส่งของทุกวัน และเรามาถึงวันนี้ค่ะ ไปส่งของ
วันนี้มีเวลามาส่งของให้เด็กๆแล้วนะคะขออภัย แม่เพิ่งว่างจากการทำคะแนนเด็กๆเสร็จแล้ววันนี้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาที่ไปรษณีย์ โอเค เพื่อมาส่งของให้เด็กที่น่ารักทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อกล่องก่อนนะคะ
ตามแม่ไปเลยครับ
อาดิดาสได้ส่งแล้ววันนี้ พี่พบนิ่งๆค่ะ
ขอเชิญหมายเลข
อยู่นู่นผิดติ๊บ
88
อันนี้อาดิดาส
ที่ช่องบริการ 2ค่ะ
เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ขอเชิญ 2ค่ะ
ติด เขาก็จะใส่ลงในนี้เลยนะ อันนี้เลยเนี่ย
อ่ะจัดการเลยค่ะแป๊บนึงที่เรียบร้อยแล้วเราจะ ส่งไปตามรายงานที่เรามาจับดู อันดับแรกก็ต้อง ออกก่อน
เป็นสองอย่าง อย่างแรกที่เราจะส่งก็คือ แม่ทำเป็นแนวเฉียงครับ
ไม่
แนวตรงมันจะอันนั้นเห็นไหมมันจะเล็กกว่า ก็คือมันจะใหญ่กว่า
อย่างเงี้ยถูก
น้องบอลลูน นี่น้องบอลลูน เอ๊ะไม่ใช่ดินี่น้องบอลลูน พิกซี่ทีวี ก็จะได้ไปนะครับ
6 1 6 1 12พี่โป๊ะไม่ต้องถึงขั้นนั้น
เป้ก็เขียนเสร็จแล้วนะครับ พบพีมแฮปปี้คิสสเปซ พบพีมแฮปปี้คิสสเปซ อันนี้ก็เป็น น้องบอลลูน โอเค นี่เขาก็จะเป็นตัวอย่างต่อไปครูเป้เขียนใบนะครับซองก็เสร็จแล้ว
ที่ช่องบริการ2
อ่ะ คราวนี้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะถือไปส่งไปพี่ภพถือไป
3
เราจะไปส่งให้เด็กๆที่ใจดีมาดูเราจนครบ 5,000 ซับ เฮ้ยไม่ได้ออกข้างนอกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน10,000 ซับนะคะ รองเท้าจากคุณยายอีกหนึ่งคู่ 6,000 ซับแม่จะแจกถุงเท้าอุปกรณ์กีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ใช่รองเท้า แล้วก็ต้องบอกว่าในการแจกครั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆเล่นกีฬากันเยอะๆ แต่ก็ต้องเล่นเกมหน่อยทำใจหน่อยลูกนะ ใครไม่ได้ก็อย่าเพิ่งโกรธกันห้ามงอน อยากให้ทุกคนรอแม่ถูกรางวัลที่1จะให้ทุกคน
รอ
รอ
212 221
ของเรา
22
121จ้ะ ตอนนี้อยู่ที่118รอแป๊บ ได้แน่นอนวันนี้ ใช่ไหมคะพิมพ์ณัฐา โอเคค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะ ส่งเสร็จแล้ว สบายใจแล้ว เด็กๆทุกคนรอรับได้เลยนะคะ ได้ไม่ได้ยังไง ส่งข้อความมาบอกแม่ด้วยนะ เจอกันอีกทีตอน
12,000
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ รักรักรัก see you
ที่ว่าเก
see you again.